สวัสดีครับวันนี้ไร้สาระเรามาเปิด rare item ร้านหนึ่งวันนี้หลอกคุณเลขามากินเนื้อบอกว่าเฮ้ยวันนี้เลิกงานเสร็จเร็ววันนี้เดี๋ยวเราไปกินเนื้อย่างร้านเด็ดกันน้องเนยคิดว่าต้องไปแถวทองหล่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ทองหล่ออ่าเราอยู่แถวเกษตรนวมินทร์เดี๋ยวพาไปกินเนื้อย่างเด็ดตัวหนึ่งที่เรามาทานกันประจำบอกได้เลยว่าเด็ดฮะมีดีแน่นอนปะ นี่
ร้านนี้เหรอคะ
นี่ร้านนี้เลยร้านนี้บอกแล้วร้านนี้เด็ดร้านนี้เด็ด
มีเนื้อ เอ ห้า ไหมคะ
โอ้โห ยิ่งกว่า เอ ห้า อีกเดี๋ยวพาไปชิมเดี๋ยวพาไปชิมเดี๋ยวพาไปชิมนี่ต้องหวัดดีเจ้าของร้านกันพี่นาสวัสดีนะครับนี่นี่หวัดดีเจ้าของร้านบอกว่าเด็ดบอกว่าเด็ดเดี๋ยวไปไป
สวัสดีค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยที่มากินเนี่ยร้านเขาอยู่ตรงหัวถนนเขาชื่อร้านลาบยโส แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนละเป็นร้านลาบดังละเป็นร้านใหญ่ละมีดีแน่นอนอร่อยแน่นอน
อืม
อ่ะเนยอันนี้อะไรมาแล้ว
ยำไหลบัวหมูยอค่ะ
อือหือ
หมูยออุบลด้วยนะคะไม่ใช่หมูไม่ใช่หมูยอธรรมดา
เหรอ แล้วหมูยอว่ามันดีกว่าหมูยออย่างอื่นยังไง
หมูยออุบลก็สวยกว่า สาวอุบลสวย
เอาเหรอสาวอุบลสวยกว่าเราเพิ่งรู้เนี่ยแต่นี่น้ำนี่นัวมากเลยเนี่ย
ค่ะ
นี่ปลาร้าป่ะ
ปลาร้าค่ะยำปลาร้า
ปลาร้าปลาร้าดูดูสีหน้าเธอดิครับ
<laughs> น้ำลายไหลค่ะ
น้ำลายไหลอ่ะจ้วงดิครับจ้วงจ้วงจ้วงลุยส้มตำมาแล้วอันนี้คืออะไร
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้า อืม คือ คืออะไร เผ็ด พี่ว่าเผ็ดอ่ะ
ชอบชอบน้ำปลาร้าเขาค่ะ
อืม น้ำปลาร้าดี
น้ำปลาร้า มีความนัวทั้งคู่
นัวคืออะไร
แซ่บแซ่บ
อืม เผ็ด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 นำอ่ะแล้วก็
แซ่บแซ่บ
ปลาร้าเค็มดี นี่มันเรียกอะไรอ่ะ
ตำโคราชปะคะ
ตำโคราชของพี่
อ๋อ
ตำโคราชของพี่เลยเนี่ย นี่คือ ตัวชอบเลยเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
นี่
ตำโคราชนี่เหมือนตำไทยกับตำปูปลาร้าผสมกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ตำโคราชเนี่ยนะ
ค่ะ
เปรี้ยวนำ
อืมเปรี้ยวค่ะ
นะเปรี้ยวนำแล้วก็มะกอกเขากรอบดีแล้วก็ที่ชอบคือมะกอกเขาสับนะสับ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 แล้วก็ปุ๊บบางที่เนี่ยมะกอกเนี่ย
ขูด
เขาใช้ขูดขูดเนี่ยพี่ไม่ชอบพี่ชอบมะกอกสับแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วชิ้นมะกอกมันมันได้ใจดีอะฮะแล้วก็ ตำโคราชเนี่ยเปรี้ยวนำเปรี้ยวนำแล้วก็ตามด้วยความเค็มของปลาร้าปลาร้าปุ๊บ แล้วคิดว่าเขาใช้ น้ำตาลปี๊บนะมันเลยมันทำให้รสชาติมันเลย
ค่ะ
เออมันนัวจริงๆนะ รสที่ชอบสุดนะคืออะไรป่ะ
ค่ะ
เนี่ย ถั่วดิน เหมือนถั่วแบบคั่วเองอ่ะ
อ๋อ
แน่นอน
อ๋อเป็นถั่วคั่วเองใช่ไหมคะ
ตำปลาร้าเนี่ยปูปลาร้าเอ้ยตำโคราชเนี่ยแนะนำให้สั่ง เพราะว่า
ค่ะ
รู้เลยว่าอร่อย แล้วมาละอันนี้คือไส้ย่าง
อืม
พี่ชอบไส้ย่างของเขาเนี่ยพี่ว่ามันแห้งดิแล้วมันไม่มีกลิ่น
ค่ะ
แล้ววิธีทำของเขาเนี่ยเนยดูนะ
ค่ะ
เขาคลุกด้วย เขาคลุกด้วยเครื่องเทศอ่าแล้วเขาก็คลุกด้วยข้าวคั่วแล้วเขาก็คลุกด้วยพริกไทย
ค่ะ
แล้ววิธีย่างของเขาเนี่ยเขาย่างสองรอบย่างรอบแรกไปก่อนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คลุกแล้วก็ย่างอีกทีประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลุกแล้วเวลามันจิ้มกับน้ำจิ้ม เนี่ย น้ำจิ้มตัวเนี้ย ชิมดู ไส้เขาแห้ง
อืม
อืมฮะดีไหม
อร่อยค่ะ
อืมอร่อยบอกแล้วอ่ะของมาครบแล้วเราก็ตอนนี้นะวันนี้ที่สั่งไปนะมีเมนู
ค่ะ
จิ้มจุ่ม เนื้อน่องลายนี้ตำปูปลาร้า
ตำปลาตำโคราช
ตำโคราชแล้วก็อันนี้อะไร
ยำไหลบัวหมูยออุบล
ยำไหลบัว อ่าแล้วนี่เด็ดสุดที่บอกก็คือ
ค่ะ เด็ดมากเพราะว่า
เนื้อเสือร้องไห้พี่สั่งไปสามจานแล้วก็อันนี้ลิ้น
ที่บ้านสั่งสามจาน
ลิ้นย่าง และอันนี้ก็คือคอหมูย่าง
ค่ะ
ไส้ย่างและอันนี้อันนี้คือเนื้อยำเนื้อย่างอ่ะ
โอ้ยำเนื้อนี่กินแล้วขำเลยนะคะ
อันนั้นนั่นอันนั้นมันคนละยำอันนั้นมันเนื้อคนละเนื้ออันนี้มันเนื้อเนื้อวัวไม่ใช่แม่คุณเนี่ยเอ้ยตอนนี้ก็มาครบแล้วอ่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ขออนุญาตกินกันก่อนนะกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
เด็ดนะคะ เอา
เนื้อเนี่ยนะเนย
ค่ะ
ที่พี่ชอบเนี่ยเสือของร้านเขาเนี่ยอย่างที่บอก เขา เขาย่างสองรอบย่างรอบแรกย่างที่ไฟประมาณ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย่างที่ความสุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พักไว้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากร้านเขาเนี่ยคนมันเยอะมากเขาไม่สามารถย่างทีเดียวขายเลยคือต้องย่างไว้ก่อน ย่างไว้ตั้งแต่สี่โมงแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วเวลาลูกค้าสั่งมันมาลงย่างอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนื้อเนี่ยเขาไม่ย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนยจะเห็นไหมความสุกของเนื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันจะเหนียว
เนื้อไม่เหนียวนะคะอันนี้
ไม่เหนียวไงเพราะนี่แล้วเนื้อเขามีมันด้วยไหม แล้วเสือร้องไห้เขาเนี่ยเขาหมักด้วยซอสเขาหมักด้วยซอสมาแล้วแล้วพูดง่ายว่าจริงๆแล้วไม่จิ้ม
มัน ค่ะ ค่ะ
กินไม่จิ้มก็อร่อยจะกินจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยจะจิ้มแจ่วจะจิ้มหวานอร่อยหมด
ค่ะ
ก็จะบอกได้เลยว่าที่เนี่ยร้านลาบยโสร้านเนี้ยนะครับ
ค่ะ
signature เขาที่ผมการันตีเลยคือตัวนี้เนี่ย เนื้อตัวนี้ เนื้อย่างตัวเนี้ยผมว่าเป็น signature เป็น rare item ที่ถ้าคุณถ้ามาร้านนี้นะ คุณต้องสั่ง ผมมากันทีเนี่ยผมสั่งห้าชามเลยนะ
อืม
และราคาเนี่ยหลักสิบ
โอ้
คุณกินได้เลยคือเป็นเมนูที่บอกว่าเป็นขึ้นหน้าขึ้นตาเป็นเมนู signature ที่ผมการันตี เขาบอกว่าบิลเบาแล้วใช่ไหมฮะโหนี่แม่ครัวของเราสวยมากเลย เดี๋ยวฮะ คุณพ่อสวัสดีนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
บิลบิลเบาแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตบุกครัวเนี่ยขออนุญาตบุกครัว อันนี้ทำอะไรอยู่ฮะนี่ทำอะไรอยู่
ลาบหมูครับ
อันนี้ทำลาบหมูอยู่นะฮะ
ลาบ ครับ
เปิดมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
กี่ปีแล้วล่ะ
กี่ปีนะฮะ
ห้าหกปี
ห้าหกปีแล้ว จริง ๆ เรามากินตั้งแต่ร้านอยู่ตรงนู้น หัวถนนร้านเล็ก ๆ เลยใช่ไหมฮะ แล้วตอนนี้นี่ย้ายมา ตรงนี้แล้วเพิ่งปิด ปรับปรุงร้านไป อ่า แล้วเพิ่งมาเปิดใหม่
ค่ะ
อ๋อโควิดโควิด จริง ๆ เมนูร้านนี้ที่เด็ดที่สุดที่ผมชอบก็คือเนื้อย่าง
ค่ะ
มากี่ทีต้องสั่งเป็นสิบจานเลย
จ้ะ
ถามหน่อยฮะ ร้านเราเนี่ย จะเรียกว่าลาบยโสเลยใช่ไหม
ค่ะ
คือเราเป็นคนยโสหรือไงฮะ
ใช่ค่ะใช่
อ่า นี่คุณพ่อคุณแม่เป็นคนยโสเลย แล้วก็คือย้ายภูมิลำเนาตอนนี้มาอยู่กรุงเทพใช่ไหมฮะเปิดมาหกปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าขายดีไหมนี่นี่นี่ขายดีไหมขายดีไหม
ขายดีค่ะ
ครับขายดีมาก ถ้าคนจะมากินที่เนี่ย ต้องบอกว่ามาที่ไหนร้านอยู่ตรงไหนฮะ
นวมินทร์หกสิบแปดครับ
นวมินทร์หกสิบแปดนะฮะ
ใช่ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมฮะ
มีครับ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปด
เจ็ดห้าหนึ่งสี่ครับ
เจ็ดห้าหนึ่งสี่โทรมาเลยฮะ ต้องจองที่นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าไม่จองไม่ได้
ครับ
นี่กำลังทำอะไรอยู่ฮะ
ลาบหมูครับ ลาบ
ลาบหมูนี่นี่นี่มามากล้องมาดูกล้องมาดูนี่นี่ลาบหมูของเรานี่เด็ดมีอะไรเด็ดกว่าคนอื่นเขามีอะไรบ้าง เราเด็ดเพราะว่าเราใส่ใจ
ครับ
<laughs> ลูกค้าสั่งเมนูอะไรเยอะสุดครับ
พวกเนื้อย่างพวกน้ำตกนี่แหละครับ
อ่า เนื้อย่างน้ำตกเด็ดสุดเลย แล้วเราเก่งเรื่องตำไหม
ทำเป็นอยู่ครับ <laughs> อร่อย
อ่าตำนี้เราบอกทำพอเป็นนะฮะ จริงๆตำอร่อยมาก ผมอ่ะกินตำโคราชอร่อยมาก ที่ที่เด็ดที่เด็ดอีกอย่างก็คือนี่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 อันนี้คืออะไรฮะ
หมูย่างคอหมูย่างครับ
คอหมูย่าง ผมชอบมากเมนูนี้กล้องถึงไหมกล้องถึงไหมนี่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 แล้วเราต้องใช้คอส่วนไหนก็คือคอหมูเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คอหมูเลย ผมอยากถามเป็นความรู้ไอ้เมนูเด็ดที่ผมชอบกินก็คือเนื้อไอ้เสือร้องไห้เนี่ย มันใช้เนื้อส่วนไหนพ่อ
หางไอ้เข้มั่งครับ ใบบัวมั่งครับ
อ๋อขายแค่แล้วใบบัวนะฮะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูเดี๋ยวให้ดูตัวไหนฮะ ตัวไหนฮะ นี่
หางไอ้เข้ครับ
นี่เลย นี่ขายแค่
ครับ หางหางเขาเรียกหาง
นี่หางไอ้เข้ฮะหางไอ้เข้นี่นี่กล้องเห็นไหมฮะกล้องเห็นไหมฮะ นี่นี่ฮะ นี่ฮะ เราย่างไว้รอบหนึ่งก่อน
ครับ หมักไว้ก่อนครับ
แล้วก็มาย่างย่างอีกรอบหนึ่งอ่า โอเค โอ้โหนี่ตอนนี้นะฮะ จะสามทุ่มแล้วนะ ยังแน่นอยู่เลยนะฮะปกติร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับมาก็ได้ทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุด
ก็มีครับช่วงช่วงปลายปลายเดือนนั่นแหละครับ
อ่าช่วงปลายเดือนจะหยุดก็โทรมาก่อนที่เบอร์ที่บอกให้เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้นะฮะเอาละฮะวันนี้เรามาบุกครัวเลย ไปดูมือส้มตำดูส้มตำนี่นี่นี่ มือส้มตำคนสวยนี่เมนูอะไรต่อไป
ยังไม่มี
ยังไม่มีตอนนี้ตอนนี้ครกว่างแล้วครกว่างตอนนี้เกือบสี่ทุ่มแล้วครกเริ่มว่างนะตอนนี้คือตำไม่หยุดเลยมะละกอใช้วันละกี่ลูกอะ
ประมาณหนึ่งถุงค่ะ
ถุงละสิบโลนั่นหมายความว่าตำวันละสิบโล
ค่ะ
สิบโลนี่กี่ลูก
ประมาณสิบสามสิบสี่ลูกค่ะ
โอ้ตำมะละกอวันละสิบสามถึงสิบสี่ลูกนะฮะโอ้โห
แล้วก็มีข้าวโพดด้วยค่ะ
มีข้าวโพดด้วยเรามีตำอะไรบ้างตอนนี้
มีตำข้าวโพด แล้วก็ ตำแตงตำปูปลาร้าค่ะ
ตำแตงตำปูปลาร้าแล้วก็ตำที่ผมชอบกินก็คือตำโคราช
ค่ะ
ได้ตำโคราชกับตำปูปลาร้าต่างกันยังไง
ถ้าเป็นตำโคราชนี่ต้องใส่ตำไทยกับตตำปูปลาร้ารวมกัน
อ๋อและที่ผมเคยผมเคยสงสัยว่ามันใส่ไอตัวอ่าอะไรนะมะกอกด้วยจริงปะใช่ไหมใช่ไหมอันนี้คือตำโคราชใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตำปูปลาร้าไม่ใส่
ใส่เหมือนกัน
ใส่เหมือนกันอ๋อโอเค
ค่ะ
ตำอะไรอร่อยสุดของเรา
ตำปูปลาร้า
นี่มาร้านนี้ต้องสั่งตำปูปลาร้าเนี่ยเมนูมาละไม่ใช่ออเดอร์มาแล้วอะไรฮะเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ
ตำไข่เค็ม
ตำ ตำไข่เค็มหนึ่ง ตำคออืมอย่าเลยฮะเดี๋ยวลูกค้าจะลูกค้าจะชอบมากแล้วก็คอหมูย่างหนึ่งตำไข่เค็มก็คือเราเอาไข่เค็มมาตำดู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 ตำเลยตำเลยตำเลยดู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  ดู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  อ่าใส่อะไรก่อนหนึ่ง
ใส่กระเทียม
กระเทียม
แล้วก็ใส่พริกสด
ใส่พริกนี่ประมาณกำหนึ่งใช่ไหม
ประมาณหกเม็ดค่ะ
หกเม็ดนะฮะอ่านี่นี่ โอ้โหดูเสียงดูเสียงกล้องสูงเข้ามากล้องสูงเข้ามา นี่เป็นไง ประมาณหกเม็ดนะอันนี้คือน้ำอะไร
น้ำตำไทยค่ะ
น้ำตำไทยนะฮะใส่หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
นี่วืบเข้าไป
ก็ใส่
แล้วอันนี้คือ
กุ้งค่ะ
กุ้งแห้งนะฮะ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
แล้วก็ใส่ถั่วถั่ว
อันนี้ก็ถั่วคั่ว
ใส่แครอท
แครอท
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวกำมือหนึ่ง และนี่คือ
มะนาว
มะนาวมะนาวฝานสัก
สามชิ้นใหญ่
สามชิ้นอ่าสามชิ้นใหญ่ๆนะฮะ นี่เรานี่ exclusive มากนะฮะเนี่ยนี่แม่
ๆแล้วก็ใส่มะเขือเทศ
แม่ครัวสุดสวยนี่มะมะเขือเทศหนึ่งลูก
ค่ะ
ตำเข้าไปโขกเข้าไปโอ้โหเสียงมานี่เสียงนี่ได้มากเลยฮะ
ก็ใส่มะละกอ
มะละกอ ขนาดไหน
ประมาณ
ประมาณมือหนึ่งประมาณมือหนึ่งมะละกอนี่เราใช้แบบสับใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเราไม่ได้ใช้แบบที่เขาขูดกันใช่ไหมฮะ นี่ แล้วใส่ไข่เค็มเมื่อไหร่
ใส่ตำเสร็จแล้วก็ใส่
ใส่ตอนเสร็จนี่ฮะไข่เค็มปึ๊บเข้าไปโอ้โหนี่ เคยจับเวลาไหมฮะว่าครกหนึ่งใช้เวลากี่นาที
ประมาณ สามนาที
ครกหนึ่งสามนาทีนี่โอ้โห เร็วสุดเร็วจริงว่าเร็วกว่าต้มมาม่ากินอีกนะเนี่ยโอ้โหนี่มืออาชีพจริงฮะอ่าดูเมื่อเอาไข่ไปสุดท้ายเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพร้อมเสิร์ฟ โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะ นี่ตำไข่เค็มหน้าตาแบบนี้ฮะนี่ โอ้โหเป็นไงฮะสวยมากน่าทานมากบอกได้เลยว่าแซ่บจริงๆเป็นไงบ้างเนยวันนี้อิ่มไหม
โห อิ่มอร่อยอันนี้เนยคิดว่า ร้านข้างทางธรรมดาแต่เนื้อเขาดีมากเลยนะคะ
อ่ะนะบอกแล้วว่าที่บอกว่าหลอกให้มากินเนื้อเนี่ยไม่ธรรมดานะวันนี้บอกแล้วว่าดีจริงๆอ่ะก็นะฮะ
อ่ะ อ่ะ
มานะฮะ ใครอยากมาทานอาหารอีสานนะฮะที่แถวนะต้องบอกว่าแถวเกษตรนวมินทร์นะมาตรงนี้นะฮะร้านลาบยโสนะฮะลุงป้านะฮะบอกได้เลยว่าติดถนน
ค่ะ
ถ้าคุณจะมุ่งหน้ามาทางเกษตรนวมินทร์นะฮะคุณมุ่งหน้าไปทางชอคโกแลตวิว ผ่านแยกไฟแดงมาคุณเจอปุ๊บยูเทิร์นแรกร้านอยู่ซ้ายมือคนเยอะๆแนะนำให้มาสักห้าโมงหกโมงคนก็เยอะแล้วนะฮะมา คุณจะได้สัมผัสร้านลาบยโสแท้ๆนะฮะคุณจะกินก้อยคุณจะกินสร้อยจุคุณจะกิน อะไรก็ whatever ที่นี่เขามีหมดแต่ผมเป็นคนไม่ทานน้ำขมไงผมงั้นผมจะไม่สั่งเมนูขมผมจะสั่งเมนูสุก ดิบก็เด็ด น้องที่ออฟฟิศอยู่คนหนึ่งก็มากินก้อยร้านนี้ก็บอกว่าเด็ดนะที่ผมแนะนำนะที่ขาดไม่ได้คือคุณต้องสั่งเสือร้องไห้ ลิ้นย่าง ตำโคราช จิ้มจุ่ม เนื้อน่องลายนะฮะแล้ววันนี้ก็ฝากเราสองคนไว้ด้วยนะฮะแล้ววันนี้ไร้สาระเราก็อิ่มหนำสำราญวันนี้น้องเนยหน้าแดงนี่ไม่รู้เผ็ดหรือเมาเลยเนี่ย
เผ็ดเผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ด
นะฮะวันนี้นะฮะทุกคนฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกด subscribe ให้เราด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วไปดูเราในคลิปหน้าครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกัน
อ่า